You got going in. You hear that, Sam? We're down here! Thanks for coming back for me, Nick. You don't leave a brother behind, Sam. You don't leave family. Hey, Sam. I'm being tailed here. Black Arrow wants to crash our party. It's not a secret that we know each other, Vic. They're watching you, hoping to catch me. I think I'm insulted. You better take them out quietly so we can calm before they get back up. What else is new? I'm serious, Sam. If they sparge you or the crowd does, the meat is off. Too much heat. สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับรายการลูกเกตยเกมมิ่งทีวีนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม s p i ิ n เต e ร l l ซลคอนวิชชัพาร์ทที่5นะครับผมโอเคจากย้อนไปนะเรื่อง2ี่สิบปีามานั่งที่แทบเป็นทหารนะอันนี้ก็มาสู่ยุคป,ปัจจุบันกันแล้วนะแล้วรกิจนี้ง่ายๆนะครับผมโดยการทห้เราลิเทนข้อมูลจาก กาศทั้ง3นะฮะที่อยู่ในตอนนี้นะครับผมแล้วก็เริ่มจากคนแรกเลยนะฮะถ้ามันไม่บอกก็ต้องกระทืบมันนะฮะซาดิ์นะ โอเคนะคนแรกไม่ได้เรื่องนะคนแรกเขาไม่รู้อะไรนะเราก็ต้องไปตามหาคนต่อไปกันนะธ no, รรกิจนี้ดีอย่างนะคือเวลาควบตัวแล้แม่งคนนับข้าวไม่เห็นนะโอเคมันทันหลังให้ก็ ืมันนะแล้วก็รีบจับลากเข้าหาความมืดอนะโอเคลิกเทนคนที่สองส่วนคนนี้อดควรกว่าคนแรกนะแหมไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะแล้วก็ไม่ให้ทำร้ายด้วยนะแต่กูก็ทำไปแล้วนะเ เหตุผลคนที่สองก็หลับไปนะฮะค้แข็งแรงใช้มือข้างเดียวบีพอรแล้วก็คนที่สามนะเรานะคนตามมันไปจนมันที่มึนนะนี่นะกล e นตะทักเธอมัน methyl u โอเคหลังจากเรารีเคนสามคนเสร็จฮะโอเคแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรอคลิปมาขึ้นโอเคเสร็จแล้วเราไปตามจุดนาแน ไปเอาอะไรไปเอาปืนแล้วไปเอาอาวุธนะเนื่องจากว่าส,สถานที่นี้เขาห้ามให้เอา,อาวุธเข้ามานะเนื่องจากจำตำได้แบบตอนแรกที่มีเครื่องตรวจับอาวุธนะฮะลุงแซ่เขาเลยพกปืนมาไม่ได้แนละแต่ว่าก็เอาปืนไว้ที่นี่นี่ฮนะแล้วเข้ามาง่ายๆเดียวแล้วก็มาเอา EMP หรือหรือที่เรียกว่าระเบิดช็อตนะ เระเบิดแบบสักแสงข้อมูลทาให้ไฟแถวนั้นดับได้แต่เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โอเคเราก็เอาปืนเอาอาวุธอะไรแล้วก็ฟังมันหม short ไ a มฮะ bag shielded so you can stash your gear in there but uh, hit the trigger you'll fry everything around you to use as juice nice what else do you have for me uh, there's a file in the bag but here's the short version there's an r&d house called white box a dod contractor that does work on emp technology so so six months ago they suddenly contract out all their security to those assholes over at black arrow now, that's a breaking pattern for them. They don't do corporate security. And based on what you told me about them... There might be a connection. Bingo. It's slim, but you've gone fifth freedom based on less. All right. Time for you to go. And you ping me when you reach safe distance, and we'll talk more about White Box before you go in. Will do. Stay safe, Vic. By order of good. the Department of that's Public Works, this fair and the museum are now closed. โอเคนะไปละนี่เราก็มี EMP มาใช้แล้วนะถามว่า EMP ่อยใช่ท่าไรฮะคคอใแ้เทํานี้แล้วก็วิ่งฮะแล้วก็เอา Execute มาสักตัวหนึ่งนะฮะวิ่งครวิ่งอืมแค่นั้นแหละฮะ หันไปล้วนะรีบฮรีบรีบไปอืมบนบนบนหน้าไว้นะ พันยิงรีบลีบนะหนึ่งสองสามแล,มล้วก็ไปคุกเขี้วไปนะโอเคแล้วก็วนหน้าต่อไปนะไปแล้วไปแล้ว โอเคมาไว้ก่อนฮะก็รอใช้ E M P นะก็ไปฆ่าแล้วก็เอ็กซิคให้หมดนะ โอเคไปหมดละว,วิ่งอืบจบด่านแล้วนะครับโอเคแล้วก็มายี่สิบเจ็ดนาที <Yeah. S 1> ต่อมาตอนอยางนี้ยี่สิบอีกย่สิบเจ็ดชั่วโมงไม่ใช่นาทีนะ27ชั่วโมงเราจะอยู่ในเหตุการณ์นี้นะโอเคไปนะสำหรับนี้โอเค